สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเด่นบนแบบสองตัวครับซึ่งเป็นสูตรเก่า ที่เข้ามาสิบห้างวดติดเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ผมจะมาคำนวณ มาชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวด ประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับก็จะมีหลายสูตรเลยครับที่ ได้ตัวเด่นครับห้านะครับกับศูนย์นะครับ และยังมีสูตรนะครับเด่นบนนะครับที่ผมลงไว้ให้ใน คลิปก่อนหน้านะครับ ในงวดที่แล้วนะครับสูตรสูตรนี้ได้แปดกับเก้าครับซึ่งเก้าเข้าหนึ่งร้อยสิบเลยนะครับมาที่สองหลักนะครับเลขเก้าเนาะ อ่ะ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรนะครับ คำนวณนะครับ เด่นบนนะครับที่ได้ห้ากับศูนย์ซึ่งจะมีสองสูตรนะครับที่จะมาคำนวณให้ดูกันนะครับ ก็จะมีสองสูตรนะครับนั่นคือสองสูตรนี้ งวดที่แล้วนะถ้าเราเทียบกันครับสองสูตรนะครับ สองสูตรนะครับเด่นบนนะครับก็ชนที่ ห้ากับศูนย์นะครับชนที่ทั้งสองตัวเลยนะครับห้ากับศูนย์นะครับ อ่า ผลที่ออกคือเก้าเก้าศูนย์นะครับก็เข้าทั้งสองสูตรเลยนะครับ ก็ตัวที่เข้าจะเป็น เลขศูนย์นะครับเข้าที่หลักหน่วยนะครับผลที่ออกคือเก้าเก้าศูนย์นะครับ ศูนย์ได้ห้าศูนย์นะครับส่วนนี้ก็ได้ห้ากับศูนย์เดี๋ยวเราจะมาคำนวณครับกันนะครับทั้งสองสูตรนี้ในงวดนี้จะชนกันอีกไหมนะครับ อ่ะก็มีสมาชิกนะครับที่นำนะครับสูตรนะครับในงวดที่แล้วเนาะที่เป็นสูตรเก่าถ้าเราจะเลือกตามสูตรเก่าที่มันเข้าต่อเนื่องก็จะมี นะครับสามสูตรนี้นะครับที่ยังเข้าอยู่เนาะ ก็ยังมีสูตรนะครับที่ได้ศูนย์สองนะครับ นี่ครับถ้าเราจับคู่นะครับก็จะมีโอกาสถูกสองตัวนะครับ อ่าถ้าเราดูคลิปนี้จบเราก็สามารถที่นำไปจับคู่เด่น ดูได้นะครับกับสูตรก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เข้ามาสิบห้างวดนะครับ ยังไม่พลาดเลยนะครับสิบห้างวดติดนะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณครับดูกันนะครับว่ามันเข้ามาสิบห้างวดจริงไหมนะครับสำหรับท่านที่สงสัยในสูตรนะครับมันเข้าแบบนี้ จริงหรือเปล่านะครับมาคำนวณดูได้เลยนะครับ ผลที่ออกคือเก้าเก้าศูนย์นะครับสายวิ่งนะครับชอบวิ่งแบบอ่าถ้าวิ่งแบบสองตัวเนาะก็จะได้อย่างน้อยก็หนึ่งตัวนะครับ อ่าศูนย์เข้าหลักหน่วยนะครับ ก็มีอ่าหลากหลายแนวทางนะครับก็มีทั้งสูตรที่เข้าสูตรที่หลุดสูตรที่หลุดก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ที่ผมทำขึ้นมามันหลุดนะครับ ก็ เข้าแค่สูตรเก่านะครับที่เป็นสูตรเก่าก็จะเป็นสูตรที่เข้ามาระยะยาวก็จะเป็นสูตรเก่าเนาะที่มันยังเข้าอยู่นะครับยังไม่พลาดเลยนะครับเดี๋ยวในงวดนี้จะเป็นตัวไหนมาคำนวณดูครับสูตรนี้นะครับก็เริ่มเข้านะครับตั้งแต่ในงวดนี้นะครับในงวดที่มันออกเก้าศูนย์หกนะครับส่วนสูตรอันนี้ นะครับเดิมอันนี้นะครับมันจะเด่นที่หลักร้อยแต่ว่าช่วงหลังๆนะครับสูตรก็จะเด่นนะครับ เข้าที่หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยเนาะก็ยังงวดที่แล้วทำได้ห้าสูตรเข้าหลักหน่วยนะครับก็เป็นสูตรเด่นไปแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้ได้สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันทั้งสองสูตรเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาคำนวณครับสูตรที่ได้สิบห้างวดดูนะครับว่ามันเข้ามาสิบห้างวดจริงหรือเปล่านะครับสำหรับท่านที่สงสัยในสูตรนะครับ อ่า ก็มีวิธีคำนวณให้ดูกันด้วยนะครับ มาคำนวณดูกันครับในงวดแรกนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับก็ได้ตัวเด่นครับสี่กับเก้าครับทีนี้ นะครับ เป็นสูตรที่มันมี อ่าที่มานะครับของตัวเลขที่ผมทำขึ้นมานะครับ อ่าเรามาคำนวณดูครับในงวดแรกนะครับทำได้สี่กับเก้าจริงไหมซึ่งผลออกคือเก้าศูนย์หกนะครับ ทีนี้มาคำนวณนะครับใช้หลัก อ่าสูตรนี้นะครับจะใช้หลัก พันนะครับตั้งแต่ในงวดนี้ ในงวดที่ออกแปดเจ็ดสามแล้วก็เอามาบวกด้วยหลักสิบในงวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดครับอ่าทีนี้จะบวกด้วยเลขคงที่ก็จะเป็นเก้านะครับทีนี้มาบวกกันดูครับนำห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกด้วยเก้า คงที่นะครับเท่ากับสิบสี่ในงวดแรกจะได้ตัวเด่นคือสี่กับเก้านะครับเก้าตัวนี้มันมาอย่างไงก็นำสี่บวกด้วยแต้มห้าครับเป็นเก้าถูกไหมครับได้สี่เก้าผลที่ออกคือเก้าศูนย์หก นะครับ ตัวที่เข้าคือเก้ามาที่หลักร้อยนะครับ ต่อมาดูครับในงวดที่สองที่ผมคำนวณได้ได้ตัวเด่นคือหกกับหนึ่งนะครับผลที่ออกคือศูนย์หนึ่งเก้าครับใช้หลักพันในงวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดมาบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยเลข คงที่อีกครั้งคือเก้า เจ็ดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าครับเป็นหก บวกด้วยแต้มห้าเป็นหนึ่ง หก หนึ่งออกศูนย์หนึ่งเก้าครับ หนึ่งเข้าหลักสิบนะครับ ถูกเป็นสองงวดงวดต่อมาครับงวดที่สาม ได้สี่เก้าจริงไหมมันเข้าที่หลักร้อยคือเก้าศูนย์สามครับใช้หลัก หลักพันบวกหลักสิบสองงวดนี้บวกกันนะครับ อ่าซึ่งสูตรนี้จะคำนวณแบบย้อนงวดเนาะสองงวดนี้จะมานะครับคำนวณกันนะครับ ก็แล้วก็บวกเลขคงที่คือเก้าคือเก้าเนาะก็หนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเท่าสิบสี่เนาะฉะนั้นจะเด่นที่สี่กับเก้านะครับอ่าสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกเก้าคงที่นะครับได้สี่เก้าผลที่ออกคือเก้าศูนย์สาม เป็นสูตรเด่นนะครับสูตรเด่นบนนะครับแบบสองตัวนะครับเอาไว้เป็นตัวเด่นนะครับจับคู่เด่นนะครับโต๊ดนะครับ ต่อมาดูงวดที่สี่นะครับงวดที่สี่ที่ผมคำนวณได้ก็จะจะเด่นอยู่ที่สองกับเจ็ดก็จะมีงวดนี้ ได้ตัวเด่นสอง เจ็ดมาทั้งสองตัวเลยก็ติดมาครบสามตัวนี้ครับเพราะว่างวดนั้นเบิ้ลที่สองกับเจ็ดนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักสิบนะครับแล้วบวกเลขคงที่คือเก้า สามบวกศูนย์เป็นสามบวกที่เก้าคงที่สิบสองได้สอง เจ็ดครับผลที่ออกคือสอง เจ็ด สองครับ ก็ครบสามตัวเลยครับในงวดที่สี่ ต่อมานะครับงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าที่ทำได้คือแปด สามครับมันเข้าหลักร้อยนะครับในงวดที่ออกแปด เจ็ด สองจริงไหมอ่ะใช้หลักพันมาบนหลักสิบบนเลข คงที่คือเก้า สองบวกเจ็ดเป็นเก้าก็บวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปด สามครับผลที่ออกคือ แปด เจ็ด สองครับ ผลที่เข้าคือแปดมาที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่หกได้หนึ่ง หกจริงไหมออกหก ศูนย์ ห้าครับทีนี้นำหลักพันในงวดนี้ นะครับมาบวกด้วยหลักสิบ ห้าบวกด้วยเจ็ดเป็นสิบสองบวกด้วยเก้า ยี่สิบเอ็ดก็จะได้ตัวเด่นนั้นหนึ่ง หก นะครับออกหก ศูนย์ ห้า หกศูนย์ห้าครับ หกเข้าที่หลักร้อยครับ ถูกเป็นหกงวดนะครับต่อมาดูงวดที่เจ็ดครับทำได้คือสามแปดซึ่งซึ่งผลออกคือห้าสามศูนย์ครับมาดูกันครับใช้หลักพันงวดนี้มาบวกด้วยหลักสิบแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือเก้า สี่บวกศูนย์เป็นสี่บวกด้วยเก้านี่สิบสามได้สามแปดครับ ผลที่ออกคือห้าสามศูนย์ครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีมาอย่างนี้นะครับทุกงวดเลยนะครับถ้าเรายึดสูตรนี้ไว้นะครับเอาไว้จับเป็นตัวเด่นเนี่ย ต่อมา งวดที่แปดครับในงวดที่แปดที่ผมคำนวณได้นะครับมันได้สี่กับเก้าครับซึ่งผลออกคือสี่ห้าสาม มันก็ยังเข้าตัวเด่นอยู่นะครับสี่กับเก้า สี่เข้าหลัก ร้อยครับอ่ะใช้หลักพันในงวดนี้มาบวกด้วยหลักสิบครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือเก้า สองบวกด้วยสามเป็นห้าบวกด้วยเก้าเป็นสิบสี่ได้สี่เก้าครับ ผลที่ออกคือสี่ ห้าสามครับ สี่เข้าที่หลักร้อยครับ ต่อมาดูงวดที่ เก้านะครับงวดที่เก้าได้สามแปดผลที่ออกคือเจ็ดแปดสอง วิธีการคำนวณก็นำหลักพันในงวดที่ออกห้าสามศูนย์เอามาบวกด้วยหลักสิบในงวดนี้ แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เก้าบวกด้วยห้าเป็นสิบสี่บวกด้วยเก้าคงที่ครับ อ่ายี่สิบสามก็จะเด่นที่สามแปด สามแปดผลที่ออกคือเจ็ดแปดสองครับ ค่าตัวเด่นที่แปดมาที่หลักสิบนะครับต่อมาครับงวด ที่สิบนะครับได้เจ็ดกับสองผลออกคือสี่เจ็ดแปดจริงไหม ใช้หลักพันบวกหลักสิบบวกด้วยเลขคงที่เก้า ศูนย์บวกด้วยแปดเป็นแปดบวกด้วยเก้าคงที่สิบเจ็ดฉันจะเด่นที่เจ็ดกับสองผลที่ออกคือสี่เจ็ดแปดครับ ค่าตัวเด่นที่เจ็ดมาที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมา งวดที่สิบเอ็ด คำนวณได้ตัวเดิมคือเจ็ดสองผลออกคือแปดหนึ่งสองครับจริงไหมอ่ะใช้หลักพันบวกหลักสิบ บวกเลขคงที่ครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดบวกด้วยเก้าที่ สิบเจ็ดก็ได้เจ็ดสองครับตัวเดิม ผลที่ออกคือแปดหนึ่งสอง นะครับ สองเข้าหลักหน่วยนะครับ ต่อมานะครับงวดนี้งวดที่สิบสองได้ห้าศูนย์นะครับก็เข้าตัวเด่นครับที่ตัวสองนะครับมันเข้าตัวที่สองมาเนี่ยครับห้างวดติดเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับซึ่งมันก็อ่านะครับมาได้ทุกหลักเลยนะครับ มาดูกันครับงวดที่ได้ห้าศูนย์จริงไหมมันออกสองสอง ใช้หลักพัน บวกหลักสิบบวกเลขคงที่เก้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกด้วยเก้าคงที่สิบห้า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ นะครับออกสองศูนย์สองนะครับ ศูนย์เข้าหลักสิบ ต่อมานะครับงวดที่สิบสามได้เก้าสี่ผลออกคือสี่สี่หกจริงไหมมาดูกันครับ ใช้หลักพันบวกหลักสิบบนนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่ที่ใช้เป็นเก้านะครับศูนย์บวกศูนย์เป็นบวกด้วยเก้าคงที่เป็นเก้าบวกด้วยแต้มห้าเป็นสี่ครับผลที่ออกคือสี่สี่หกขนาดเบิ้ลมันก็ยังติดมาอยู่ครับ อ่าเข้าที่ร้อยสิบนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่สิบสี่ครับงวดที่ที่มันออกเก้าห้าหนึ่งนะครับศูนย์ที่ทำได้คือศูนย์ห้าเนาะนะครับก็เข้าอีกนะครับ มาที่หลักสิบนะครับ ใช้หลักพันบวกด้วยหลักสิบสองวันนี้บวกกันแล้วก็บวกเลขคงที่คือเก้า เจ็ดบวกด้วยสี่ครับเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยเก้าเป็นศูนย์ได้ห้าศูนย์ห้า ผลออกคือเก้าห้าหนึ่ง ก็เข้าอีกครับห้ามาที่หลักสิบ งวดต่อมางวดที่สิบห้า นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ห้าศูนย์นะครับเด่นห้าศูนย์ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับ อ่ามาคำนวณดูครับได้ห้าศูนย์จริงไหมใช้หลักพันในงวดนี้ที่ออกสี่สี่หกมาบวกหลักสิบแล้วบวกเลขคงที่เก้า หนึ่งบวกด้วยห้าเป็นหกบวกด้วยเก้าคงที่ สิบห้าบวกด้วยแต้มห้าเป็นศูนย์ ห้าศูนย์ออกเก้าเก้าศูนย์ เห็นไหมครับขนาดเบิ้ลมันก็เข้าอีกครับแต่มันเข้าหลักหน่วยเนาะก็เป็นสูตรที่มาได้ทุกหลักเลยนะครับ เราก็จะมาตามต่องวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบหก งวดที่สิบหกจะเป็นตัวไหนมาคำนวณต่อครับ ก็นำผลรางวัลที่หนึ่งนะครับ ผลที่ออกคือห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์นะครับใช้หลักพันในงวดที่มันออกเก้าห้าหนึ่งเอามาบวกด้วยหลักสิบในงวดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เก้า สามบวกเก้าครับสิบสองบวกด้วยเก้า บวกด้วยเก้าตรงนี้ครับ อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าฉะนั้น ในงวดนี้นะครับได้ตัวแรกคือเลขหนึ่งนะครับบวกด้วยแต้มให้ทีเป็นหกนะครับได้หนึ่งกับหกครับ ในงวด วันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ อาจจะมีมาไหมครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบหกนะครับ อ่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สิบหก ผลคำนวณที่ได้เด่นที่หนึ่งกับหก ได้หนึ่งกับหกครับ ถ้าเรานำไปเทียบกับสูตรนะครับแปดเก้าเนาะนะครับที่ลงไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ ก็ นะครับจับคู่ดูได้นะครับซึ่งงวดนี้นะครับ จะมีตัวที่ชนกันอยู่นะครับกับสูตรนี้นะครับ ต่อมานะครับสูตรต่อมาก็จะเป็นสูตรที่สองนะครับได้ ห้าศูนย์เหมือนกับสูตรที่เข้ามาสิบห้างวดแล้วจะเป็นสูตรนี้ นะครับ สูตรนี้ยังเข้าตัวเด่นอยู่นะครับตัวเด่นสองตัวนะครับ ก็เป็นสูตรที่มาได้ทุกหลักเลยนะครับ งวดที่แล้วเน้นไปที่ห้านะครับเพราะว่า ส่วนมากก็ชนที่ห้าเนาะนะครับ งวดนี้ครับมาตามต่อนะครับสูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรที่น่าสนใจอยู่นะครับ สูตรนี้นะครับใช้หลักหมื่นหลัก ร้อยบนบวกกันสองครั้งครับบนหลักสิบล้านสองครั้งครับแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือหนึ่งครับห้าบวกแปดครับสิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้าบวกหนึ่งสิบหก เอาละครับงวดนี้ ชนกันอีกแล้วนะครับได้ตัวเดียวกันเลยนะครับหกกับหนึ่ง หนึ่งกับหกคือตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็เลือกเอาสูตร ที่ชอบแล้วกันนะครับ อ่ะ ถ้าเราจะนะครับ ใครที่ตามอยู่นะครับสองสูตรนี้นะครับงวดนี้นะครับ ได้เลขที่ตรงกันนะครับทำให้เราไม่สับสนเนาะเพราะว่า ตัวเด่นที่ได้ก็จะเป็นหนึ่งกับหกแค่นั้นครับ อ่า เราสามารถที่นำไปจับคู่ดูกับสูตรนะครับ หลักสิบบนนะครับที่ลงไว้ให้ก่อนหน้านี้ดูกันได้นะครับ อ่าความน่าจะเป็นในงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับกับสูตรหลักสิบบนนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ สองสูตรที่มาคำนวณให้ดูนะครับ ก็ชนที่ หกกับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เด่นที่สองตัวนะครับจะมีมาไหมครับจะมีมาไหมครับอ่ะในเมื่อมันชนกันแบบนี้นะครับ อ่ะรอลุ้นครับ ก็เป็นสูตรเก่านะครับใครชอบสูตรเก่านะครับก็ เลือกตามนะครับสองสูตรนี้ดูกันได้นะครับ เป็นสูตรเก่านะครับทั้งสองสูตรนะครับที่เข้ามาหลายงวดเลยนะครับ ถ้าเรายึดสูตรสูตรที่มันเข้าต่อเนื่องนะครับเราก็จะมีโอกาสถูกสองตัวนะครับ ส่วนสูตรที่หลุดในงวดแล้วนะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ที่หลุดนะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำสูตรใหม่ให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ชอบสูตรใหม่นะครับใครชอบสูตรเก่าก็เลือกเลือกพิจารณากันดูนะครับก็มีหลายสูตรที่ลงมาให้แล้วนะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ เลขเด่นบนนะครับในงวดนี้ครับ อ่ะ ชนสองสูตรนะครับ คือตัวนี้หนึ่งกับหกนะครับชนกันสองสูตรเหมือนกันเลยนะครับ เป็นไปได้ไหมครับก็ลอง พิจารณากันดูนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ